ค่ะหลังจากที่ว่าเรากินชาเขียวเสร็จแล้วแล้วเราก็มาเดินเที่ยวเล่นต่อนะคะ บรรยากาศยามเย็น สวนสุริโยไทยเหมาะที่จะเดินออกกำลังกายในเวลาเย็นหรือว่าจะวิ่งก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาปิกนิกในวันหยุดเสาร์อาทิตย์กับครอบครัวพาลูกพาหลานมาเดินเล่น ซึ่งบรรยากาศแบบชิลมากเลยนั่งเล่นแบบ นั่งปิกนิกกับครอบครัว ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ ก่อนที่จะกลับ เราก็จะไปไหว้สมเด็จพระศรีสุริโยไทยกันก่อน เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆเลยนะคะร่มรื่นมาก แดดตอนเย็น จะแบบสวยงามมาก แล้วก็จะ มีหญ้าเขียว มีต้นไม้ แต่ตอนนี้ดิฉันจะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วค่ะตอนนี้ ขอไหว้สมเด็จพระศรีสุริโยไทยก่อนกลับก่อนนะคะ ไหว้ขอพร